สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Aliz Club ค่ะ มาฟังเรื่องราวผ่านความหมายจากไพ่กันนะคะ topic วันนี้คือออร่าพิเศษที่ใครได้เจอคุณก็ลืมไม่ลงค่ะ มีไพ่ให้เลือก2กองนะคะ จะเลือกจากรูปที่ชอบ หรือว่าจากหมายเลขที่ชอบก็ได้ค่ะ ขอบคุณสำหรับใครที่ติดตามแล้วนะคะ ส่วนใครที่ยังไม่ได้ติดตามฝากด้วยนะคะ เราพบกันค่ะ สวัสดีค่ะสำหรับใครที่เลือกหมายเลขหนึ่งหรือว่าเลือกรูปนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาฟังกันค่ะว่าออร่าพิเศษที่ใครได้เจอคุณก็ลืมไม่ลงนะคะ จะเป็นออร่าแบบไหนนะคะ เดี๋ยวเราจะสลับมาใช้ไพ่ออราโคบ้างเนาะ <laughs> เดี๋ยวพี่ไพ่ออราโคน้อยใจ ช่วงนี้เปิดไพ่ทาโรต์แล้วก็ติด พอเปิดติดก็ไม่ได้เปิดไพ่ออราโคเลย เดี๋ยวเรามาฟังกันค่ะ ใบแรก หมายเลข 29 นะคะ I am insightful ตามมาด้วยหมายเลข 3 ค่ะ ว้าว I am charismatic เราคิดว่าเราน่าจะอยากเปิดอีกสักหนึ่งใบ เสน่ห์แพรวๆเลย หมายเลข 0 ค่ะ ว้าว <laughs> Limited Edition ด้วย I am limitless นะคะ ว้าวว้าวว้าวเป็น energy แบบว่า powerful มากๆ หมายเลข 29 30 แล้วก็หมายเลข 1 นะคะ จะมีความหมายสำหรับคุณเนาะ คืออันเนี้ยเป็น energy พลังงานของเขาเรียกว่าอะไรอะ hot girl hot boy เลยคือเป็นคนที่ hot มีความ hot แบบ มันให้พลังงานเหมือนคุณมีความ unique หรือมีความสามารถเฉพาะตัวอะไรบางอย่างอยู่แล้วนะคะ แบบเป็น rare item อะ อาจจะไม่จำเป็นต้อง เป็นความเก่งที่ วัดด้วย number หมายเลขเนาะ เช่น ความเก่งเนี่ยไม่ใช่แบบว่าโอ้โหจบเกียรตินิยมมอดังมาอะไรอย่างเงี้ย แต่อันเนี้ยมันให้ความรู้สึกเหมือนกับ มัน จะใช้คำว่าอะไร มัน rare item อะคือเรามีความรู้สึกว่า ในความเป็นตัวของตัวเองของคุณอะที่คุณมีอะไรสักอย่างหนึ่งอะเหมือนกับทำให้ ไม่สามารถมีใครเลียนแบบในสิ่งที่ตัวคุณเป็นได้นะ คือถ้า เขาเรียกอะไรดี ไม่จำเป็นต้องเป็นคนสวยหล่อ ไม่จำเป็นต้องเป็นแบบคนที่จบเกียรตินิยม แต่เหมือนกับ สมมติอะถ้าอยู่ในบริษัทอย่างเงี้ย อาจจะเป็นคนที่ทำยอดได้นะคะ หรืออาจจะเป็นคนที่แบบลูกค้าประทับใจอะไรเงี้ยค่ะ เขียนโน้ตมาให้เจ้านายอะไรเงี้ยแบบคุยกับพนักงานคนนี้แล้วแบบรู้สึกดี เขาบริการดี เขาดูแลลูกค้าดี อาจจะแบบได้รับคำชมส่วนตัวจากลูกค้า อะไรประมาณนี้มันมีบางสิ่งบางอย่างที่แบบว่า โดดเด่นมาโดยที่ เหมือนกับแทบจะไม่ต้องแข่งขันอะไรกับใครเลย มันมีความเฉิดฉาย มีรัศมี มีออร่าดีๆอยู่ในตัวคุณเอง อาจจะเป็นคนที่ อัธยาศัยดีก็ได้นะคะ คือ ถ้าพูดถึงในเรื่องของการงานนะ ก็จะเป็นคนที่แบบ รักการงานรักบริษัทดูแลสิ่งต่างๆได้ดีทำให้มันเรียบร้อยอะค่ะ อ๋อ นึกออกละ คือมันให้ความรู้สึกเหมือนคนที่ทำงานเบื้องหลังอะ แบบ กว่าจะเป็นงานออกมาสักโปรเจกต์หนึ่งอะก็จะต้องมีคนที่ทำงานอยู่เบื้องหลังจนทำให้งานมันสำเร็จลุล่วงไปใช่ไหม แต่ผู้คนเหล่านี้อาจจะไม่มีใครมองเห็น อาจจะไม่มีคนที่กล่าวถึง แต่งานเนี้ยหรือบางสิ่งบางอย่างเนี้ยสำเร็จได้ด้วยคนคนนี้แหละเนาะ อาจจะเป็น เราไม่อยากใช้คำว่าคนตัวเล็กๆในบริษัทเลย อาจจะเป็นคนคนหนึ่งในบริษัทที่ทำให้มัน มีบางสิ่งบางอย่างดีขึ้นน่ะ เราจะยกตัวอย่างไงให้เห็นภาพชัดๆดี เอาสมมุตินะ เอาเป็นงานที่เบสิกที่สุดอย่างเงี้ยค่ะ อาจจะเป็น พนักงานที่ทำความสะอาดถนนอะไรอย่างเงี้ย คือเราเดินทุกวันเช้าเย็นน่ะ เราก็คิดว่าถนนมันสะอาดดีนะ แต่เราไม่รู้เลยว่า ในทุกๆเช้าอ่ะ บางทีก่อนที่เราจะไปทำงานอ่ะ มีพี่พนักงานอ่ะมาเก็บกวาดไปก่อนหน้าแล้ว คือแบบทำความสะอาดแบบทุกจุด ทำความสะอาดแบบ ดึงหญ้าแบบทำอะไรเล็กๆน้อยๆจนมันออกมาเป็นความสะอาด แต่เราไม่เห็นมาก่อน เราก็ได้แต่เดินผ่านทุกวัน เราก็ได้รู้สึกดีว่า ถนนตรงนี้สะอาดจังเลย เคสเนี้ยมันทำให้เรานึกถึง ถ้าเราจำไม่ผิดรู้สึกจะเป็นที่ญี่ปุ่นเนาะ มีพนักงานแม่บ้านคนหนึ่งที่เขารักในการทำความสะอาดมากๆ รู้สึกว่าเขาจะทำความสะอาดคือเหมือนแบบรู้หมดเลยว่าแต่ละจุดเนี่ยถ้าเป็นรอยเปื้อนเนี่ยต้องใช้ น้ำยานี้ต้องใช้วิธีทำความสะอาดแบบนี้และจะทำให้ พื้นสะอาดโดยที่พื้นไม่เป็นด่างอะไรแบบเนี้ย คือทำสิ่งเล็กน้อยอ่ะแต่ว่า มันทำจนเป็นที่ประจักษ์ใจกับผู้คนอ่ะถ้าเราจำไม่ผิดคนคนนี้เขาทำจนได้รับการโหวตว่าเป็น เขาเรียกอะไรนะ ไม่ใช่สายการบินเขาเรียกอะไรนะสนามบินเป็นสนามบินที่แบบสะอาดที่สุดในญี่ปุ่นอะไรอย่างเงี้ยแต่มันเริ่มต้นจากคนคนเดียวอะน่าทึ่งไหมที่แบบรักงานมากๆแล้วก็ทำคือจริงๆไม่ควรจะเป็นงานที่ มีใครมองเห็นได้เลยเนาะคือไม่ใช่ไม่ควรคือมันยากแก่การมองเห็นแต่ว่า ด้วยใจที่เขาใหญ่มากพลังมันยิ่งใหญ่การทุ่มเทของเขามันมหาศาลนะมันเหมือนกับมันท้ายที่สุดมันความดีความงามมันก็ไม่สามารถปกปิดไม่สามารถเอาอะไรมาปกปิดไว้ได้มันก็จะต้องเฉิดฉายหรือว่ามีคนรับรู้ในที่สุดนะคะอันเนี้ยคือสิ่งที่เรารู้สึกได้เหมือนกันเรารู้สึกเหมือนแบบ คุณเป็นเหมือน เพชรเม็ดงามที่ซ่อนอยู่อะซ่อนอยู่ตรงไหนไม่รู้นะแต่อยู่ๆก็โผล่มาแล้วพอโผล่มาแล้วอะ การโผล่ก็คือการที่ใครสักคนได้มาเจอเนาะ การที่ใครสักคนได้มาเจอพอเขามาเจอปุ๊บเนี่ยเขาจะรู้เลยว่าอันเนี้ยคือ rare item เพราะว่าอย่างที่เราบอกไปก็คือสิ่งที่คุณทำอยู่มันก็ธรรมดามากๆนะถ้าพูดถึงในสายตาผู้คนน่ะ ถ้า พูดถึงในลักษณะของความเป็นคนเนาะ ก็อาจจะเป็นแค่ไม่ใช่แค่อาจจะเป็นคนที่จริงจังจริงใจช่วยเหลือผู้คน ฟังดูไม่เห็นมีอะไรน่าพิเศษเนาะแต่เราจะบอกว่าถ้าใครสักคนอ่ะเขาเจอคนที่หักหลังมาทั้งชีวิตแหละหรือว่าเจอคนที่โกหกตลบตะแลงตอแหลอยู่บ่อยๆอ่ะ แล้วได้มาสัมผัสความเรียบง่ายที่เขาไม่เคยเห็นมาก่อน ความดีความงามอะที่มนุษย์ทุกคนควรจะมีอยู่แต่ว่ามันเหมือนมันอาจจะหายไปหรือว่ามันอาจจะพ่องไปมันอาจจะ ลึกลับซับซ้อนมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ย พอเขาไม่เห็นอะไรที่เรียบง่ายแบบเนี้ย บอกเลยว่าเป็นเราเราก็ลืมไม่ลงนะเอาจริงๆฉะนั้น ถ้าให้เราพูดให้ชัดกว่านี้เนาะ ลองดูในแววตาของเด็กเล็กๆก็ได้ค่ะ ก่อนวัยเรียนนะ ก่อนที่แบบจะรู้อะไรเยอะ ก่อนที่แบบสังคมหรือครูหรือใครจะใส่อะไรลงไปในตัวเขาอะ เด็กๆเรียบง่ายมาก เวลาหัวเราะ เวลามีความสุขก็หัวเราะแบบอร่อยอร่อย ไม่ได้แบบว่า ต้องมีเหตุผลอะไรมากมายในการที่จะหัวเราะหรือมีความสุขเลยนะคะ แค่ ถ้าใคร เคยเห็นอันนี้นานมากแล้วเนาะ ในยุค YouTube แรกๆเนาะมันจะมีวิดีโอไวรัลอันหนึ่งที่เป็น เด็กเบบีแล้วคุณพ่อคุณน่าจะเป็นคุณแม่มันเขาฉีกกระดาษ เด็กก็หัวเราะอึกอักอึกอักอึกอักนะคะ มีความสุขมากๆกับการที่แบบ แม่ฉีกกระดาษอะมันมีความสุขง่ายๆแบบนั้นเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็น ความรู้สึก เรียบง่าย เรียบง่ายแล้วก็ไม่ได้พบเจอบ่อยในสิ่งที่คนที่เขาเข้ามา แล้ว ความ rare item ก็คือ คนส่วนใหญ่อะ เราเชื่อว่าทุกคนมีความดีอยู่ในตัวเองหมดเลยนะ แต่ทุกคนจะมีเหตุผลในการทำอะไรบางอย่าง แต่สำหรับคุณอะเรามีความรู้สึกว่า คุณมีเหตุผลในการหาผลประโยชน์ให้กับตัวเองอะน้อยที่สุดแทบจะเป็นศูนย์เลยด้วยซ้ำนะคะ เหมือนกับว่าถ้าให้พูดชัดมากไปกว่านั้นก็คือเป็นคนที่มีความเห็นแก่ตัวน้อยมาก ไม่ค่อยนึกถึงในเรื่องของตัวเองเท่าไหร่ จะเป็นคนที่แบบ ให้กับคนอื่นซะมากกว่านะคะ รู้สึกดีแล้วก็ให้ แล้วก็ ยืนยันในสิ่งที่ตัวเองเป็น ยืนยันก็คือแบบ ฉันเป็นคนแบบนี้ ไม่ว่าใครจะชอบหรือไม่ชอบก็ไม่เป็นไร ก็ไม่ได้โกรธเกลียดคนที่ไม่ชอบ เราอาจจะเป็นคนที่พูดตรง เราอาจจะเป็นคนที่จริงใจ บางทีบางครั้งคำพูดอาจจะทำให้ใครไม่สบายใจก็ขอโทษ แต่ว่าถ้าจะให้ เปลี่ยนคุณเป็นคนที่แบบ พูดให้มันถูกหูคนอื่น แต่มันไม่ได้รู้สึกแบบนั้นอะไรอย่างเงี้ย คุณก็คงจะไม่ทำ เพราะว่ามันขัด กับความเป็นตัวเอง แล้วก็ คือที่เป็นคนเรียบง่ายแบบเนี้ย ไม่ใช่ว่าไม่รู้อะไรเลยนะ ไม่ใช่ว่าไม่ทันโลกนะ ทันทุกอย่างเข้าใจทั้งหมด แต่เหมือนกับว่า เลือกที่จะเป็นคนไม่ซับซ้อนอะไรมาก เหมือนกับโลกก็ซับซ้อนเยอะแล้ว ชีวิตก็ซับซ้อนเยอะแล้ว คุณรู้สึกว่าภาพมายามันไม่ใช่สิ่งที่จำเป็นสำหรับตัวคุณเลย ฉะนั้น ไม่ได้รู้สึกอะไรถ้า คือก็รู้สึกแหละ ถ้ามีคนมาไม่ชอบ แต่คือแบบจะไม่ปล่อยให้ คำพูดของใครบางคน ความคิดของใครบางคนมาเปลี่ยนตัวตนที่คุณรู้สึกว่ามันดีแล้ว สิ่งที่คุณทำอยู่เนี่ยมันดีแล้วมันดีกับตัวคุณเองมันดีกับคนอื่นจริงๆคุณคัดกรองมาพอสมควรแล้ว เรื่องเขาจะชอบหรือไม่เป็นสิทธิ์อันชอบธรรมของเขาไม่ว่ากันนะคะ ค่ะอันนี้มันก็เลยจะกลายเป็นเหมือนกับ ส่วนผสมที่เรารู้สึกว่า ใครก็ตามที่ผ่านเข้ามาในชีวิตคุณน่ะแล้วเขามองเข้ามาในความเรียบง่ายในความหนักแน่นมั่นคงที่คุณยึดถือหลักการของตัวเองไว้อย่างเต็มที่อะ โดยเฉพาะใน ยุคนี้เนาะในยุคสมัยที่ มันหลอกกันง่ายอะในยุคสมัยที่ตกแต่งคำพูดก็ได้ใช้ฟิลเตอร์ <laughs> บิดเบือนก็ได้ใช้ AI หลอกก็ได้คือแบบเทคโนโลยีมันพร้อมอะ มันพร้อม <laughs> ให้คนแบบ ปรุงแต่งอะไรก็ได้แต่เหมือนคุณลุกขึ้นมาทำลายทุกกฎเกณฑ์ว่าแบบ no <laughs> ฉันจะไม่ทำแบบนั้นหรอก ฉัน เหมือนสวนกระแสเนาะขอเป็นตัวเองแบบนี้แหละมีความสุขที่จะได้เป็นแบบนี้แหละใครจะว่าโง่ก็ช่างใครจะ ไม่สนใจก็ดีใจด้วยอะไรอย่างเงี้ย <laughs> แล้วว่าคุณรู้สึกกลับรู้สึกดีใจด้วยซ้ำที่ถ้าเหมือนแบบใครเขามองมาแต่แบบไม่สามารถมองทะลุถึงตัวคุณแล้วก็ตัดสินว่าแบบคุณเป็นอย่างนั้นอย่างนี้อะไรเงี้ยคุณคงจะยิ้มว่าดีดีดีชอบชอบชอบให้แบบ มองไปเหอะเห็นคิดว่าเราเป็นยังไงคิดไปเลยแต่เราไม่ได้เป็นแบบนั้นอะไรประมาณนี้ค่ะแล้วก็ ความหวังดีในตัวคนอื่นอะ คุณยังยืนยัน ที่จะทำอยู่เสมอแม้ว่ามันจะเป็นเรื่องที่ลำบากเพราะว่าบางทีบางครั้งการพูดความจริงมันเจ็บปวดอะส่วนใหญ่อีกฝั่งหนึ่งเขาจะไม่ค่อยอยากฟัง เนาะเช่นถ้าแบบ เหมือนเพื่อนอะเราเห็นเพื่อนเอาแล้วไปคว้าใครที่ไหนมาแล้วแบบคุณมองแต่ไกลก็รู้แล้วว่าแบบท่าทางไม่ดีอะไรอย่างเงี้ย ถ้าเป็นคนอื่นเขาไม่ต้องบอกก็ได้ใช่ไหมแต่คุณจะไม่ใช่ คุณก็คงจะเดินไปบอกไปพูดความจริงกับเพื่อนเหมือนเดิมว่าเรารู้สึกแบบนี้นะ แกจะตัดสินใจยังไงแล้วแต่เลยแต่ให้ทำเป็นเนียนๆไปให้หลับหูหลับตาไม่บอกแล้วแกไปเจ็บทีหลังอะก็คงไม่ทำดีกว่า ฉะนั้นบางทีบางครั้งการทำอะไรตรงไปตรงมามันก็ไม่ สะดวกสบายไม่ง่ายเสมอไปแต่คุณยังคงยืนยันที่จะทำในการรักษาหลักการความดีของคุณเหมือนเดิมนะคะ แล้วเราก็เชื่อว่า น่าจะมีหลายๆครั้งที่คนเข้าใจผิดแล้วก็คงจะไม่ชอบเอามากๆในช่วงแรกๆแต่ถ้าเขา ได้เห็นถึงเจตนาได้ ลึกซึ้งแล้วก็สัมผัสได้ถึงใจ ที่แท้จริงที่คุณมี เขาจะไม่กลับไปมองใครอีกเลยหรือว่าเหมือนกับถ้าเป็นเพื่อนกันแล้วอะค่ะก็จะ เป็นเพื่อนกันยาวๆต่อไปเนาะเพราะเหมือนแบบนี่ไง นานๆทีจะเจอแบบคนที่หวังดีต่อเราอย่างแท้จริงสักทีนะคะประมาณนี้นะ อันนี้ก็คือคำตอบสำหรับใครที่เลือกกองที่1นะคะ ขอบคุณที่รับฟังค่ะรับไว้เฉพาะสิ่งที่ทำให้คุณมีความสุขถ้าไม่ใช่ทิ้งไว้ตรงนี้ได้เลยค่ะหวังว่าคงจะได้พบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะสุขกายสุขใจนะบ๊ายบาย สวัสดีค่ะสำหรับใครที่เลือกกองที่2หรือว่าเลือกรูปนี้นะคะเดี๋ยวเรามาฟังกันค่ะว่าออร่าพิเศษที่ใครได้เจอคุณก็ลืมไม่ลงจะเป็นแบบไหนนะคะเราจะใช้ไพ่ออราเคิลนะ โอ้ออกมาถึง2ใบเลยค่ะเป็นหมายเลขว้าว99นะคะว้าว I am courage and I am brilliant นะคะแล้วก็หมายเลข7ว้าว ว่าอยู่ว่าทำไมรู้สึกฮึกเหิม มีพลังงานแห่งความกล้าหาญโผล่ขึ้นมานี่เอง โอ้ว้าว เลขสวยมากๆเป็นเลขเบิ้ลเนาะด้วย I am optimistic นะคะ พี่ไพ่บอกว่าคุณเป็นคนที่มีความกล้าหาญมากๆค่ะ กล้าหาญ เรามีความรู้สึกว่าคุณกล้าหาญที่จะทำ สิ่งที่ถูกต้องนะคะทั้งที่ มัน จริงๆมันควรง่ายนะแต่บางทีมันยากเพราะว่าบางสิ่งบางอย่างในชีวิตอะ มันถูกใจแต่มันไม่ถูกต้องใช่ไหมมีเยอะเลยที่แบบ รู้นะถ้าทำวิธีนี้เราจะได้สิ่งนี้มาแต่ว่าวิธีการนั้นก็ไม่ถูกต้องแต่ บางทีมันเหมือนกับ อีกอันหนึ่งที่เขาชอบพูดบ่อยๆผิดถูกรู้หมดอดไม่ได้ใช่ไหมแต่ตัวคุณอะ ผิดถูกรู้หมด แล้วก็อดจะให้ได้ <laughs> คือแบบต้องอดให้ได้ <laughs> ต้องทำให้ได้นะคะแล้วคุณก็ทำได้ของคุณจริงๆนะ แม้ว่ามันจะยากแค่ไหนก็ตามเพราะว่าเหมือนกับว่า ถ้าพูดถึงในเรื่องของศาสนาเราคิดว่าคุณก็คงกลัวในเรื่องของเวรกรรมพอสมควรเหมือนกับ ถ้าทำอะไรไปอ่ะจริงอยู่มันอาจจะสบายในตอนนี้แต่ถ้าเวรกรรมมันมีจริงอ่ะ มันตามกลับคืนมาแล้วคุณก็ลำบากอยู่ดีอ่ะฉะนั้นถ้า สิ่งใดได้มาอย่างไม่ถูกต้องไม่ชอบธรรมอ่ะ แม้ว่า จะมีใครยัดเยียดมาให้หรือว่าได้มาเพราะโชคช่วยโชคชะตาหรืออะไรก็ตามแต่ เหมือนรู้ว่าตัวเองจะรับของร้อนอะไม่รับดีกว่า อาจจะต้องบางทีคือคงต้องมองด้วยความเสียดายนะ เห็นอยู่ตรงหน้านี้เลยแต่ รู้แล้วว่ามันไม่ถูกต้องแน่ๆมันจะต้องนำมาซึ่งความเดือดร้อนฉะนั้นวันนี้อาจจะสุขสบายแต่ว่าถ้าต้องไปร้องไห้ทีหลังอะ สู้ไม่รับไว้ดีกว่าเนาะ บวกลบคูณหารแล้วไม่คุ้ม ระยะยาวเขาเรียกอะไรนะ มันจะ อะไรนะมันจะทุกข์ มันจะทุกข์ ทุกข์ อะไรนะเจ็บสั้นปวดนานไหมถ้าเราจะไม่ผิดอะไรประมาณเนี้ยมันจะให้ความรู้สึกแบบเนี้ย ซึ่ง เราว่ามันคุณจะเจอหลายครั้งนะในชีวิตอะเหมือนเขาจะทดสอบคุณเรื่อยๆนะเรื่องเนี้ยเขาจะโยนอะไรบางอย่างมาให้อะลองไหมทำไหมอะไรอย่างเงี้ย จะเป็นคนดีจริงไหม <laughs> เหมือนจักรวาลก็เทสคุณอยู่เรื่อยๆว่านี่ไงโยนของที่แบบถูกใจมาให้แต่ไม่ถูกต้องอะเอาไหมทำไหม เรื่องนี้เอาไหมทำไหมเหมือนแบบคุณก็แบบ <laughs> โชคชะตาเนาะจะเล่นตลกขนาดนี้เลยเหรอ ให้มาดีๆก็ได้เนาะ ทำไมต้องแกล้งกันด้วยอะไรแบบนี้เนาะ <laughs> ก็คงรู้สึกหมั่นเขี้ยวจักรวาลก็คงหมั่นเขี้ยวพอสมควรเหมือนอยากเทสว่าไหนขอลองดูซิว่าเจ้านี่เป็นตัวจริงหรือเปล่ามันเป็นคนดีจริงๆหรือว่ามันแกล้งดีเฉยๆขอเทสดูหน่อยก็เลยส่งบทเรียนมาเทสความกล้าหาญอยู่เรื่อยๆเนืองๆ แต่ใดๆก็ตาม ความอัศจรรย์พันลึกก็คือคุณฉลาดกว่านั้น <laughs> คุณเป็นคนมองอะไรมองไกลกว่านั้นไม่ได้มองแค่ว่าเอาไว้ก่อน เอาความสุขไว้ก่อนเก็บความสุขเอาความสุขวันนี้เลยพรุ่งนี้ทุกข์ค่อยเป็นเรื่องของพรุ่งนี้ คุณฉลาดมากพอที่จะ อดเปรี้ยวไว้กินหวานเราชอบคำนี้มากๆเลย อดเปรี้ยวไว้กินหวานยอมลำบากก่อนเพื่อที่จะได้ สบายทีหลัง นะคะ มีความฉลาดในการใช้ชีวิต แล้วก็ ฉลาดในการหาวิธีจัดการกับ จะเรียกว่าอะไรดีบททดสอบก็ดีโชคชะตาก็ดีใดๆใครเข้ามากลั่นแกล้งคุณก็ดี เหมือนกับ คุณก็เก่งพอตัวเหมือนกันในการหาเหลี่ยมมุมของตัวเองว่า สู้ได้หรือเปล่าหรือว่าเคสนี้ต้องหลบ เจอมามุมนี้ต้องหลบเจอมาลักษณะนี้ต้องถอย อะไรอย่างเงี้ย เก่งกว่าโจทย์ที่เขาให้มานะคะมี <laughs> เจอบ่อย เจอโจทย์แบบนี้บ่อย พอเจอบ่อยก็จะมีความเชี่ยวชาญนะคะ มีความชำนาญในการหาวิธีการต่อรอง หรือว่าต่อกรกับ บทเรียนที่จักรวาลส่งมาให้คุณเหมือนกันนะ แล้วเรามีความรู้สึกด้วยว่า คุณเป็นคนที่มี กำลังจิตกำลังใจที่เข้มแข็งนะ ด้วยความที่ความกล้าหาญก็มีเป็นทุนเดิมอยู่แล้วใช่ไหม พอมันมาบวกกับความฉลาดนี่ มันจะไม่ไปเป็นฉลาดแกมโกงอ่ะ มันจะเป็นความฉลาดที่ไม่เอาผลประโยชน์เข้าหาตัวเอง แล้วก็แบบเหมือนแบบไม่สนใจใครหน้าไหนลำบากช่างมันอะไรเงี้ย ขอฉันสบาย ขอครอบครัวฉันสบายอ่ะ อันนั้นคงจะไม่ใช่ เพราะว่ามัน ถ้าใครเชื่อเรื่องเวรกรรมอ่ะ มันจะกระทบกันไปหมดอ่ะ มันจะไม่ใช่แค่โดนเราทีเดียว เวลาทำเรื่องอะไรก็ตามอ่ะ impact มันจะต่อเนื่องกันไปหมด เหมือนเราทำไม่ดีอะค่ะ จริงอยู่ว่าเราเป็นคนทำเนาะ สมมุติเนาะ อ่ะ เคสง่ายๆ เอาอะไรดีอะ พื้นฐานทั่วไป ถ้าเราทำอะไรสักอย่างผิดกฎหมายเราติดคุกใช่ปะ จริงอยู่เราไปติดคุกคนเดียวนะ แต่ครอบครัวคนรอบข้างคนที่รักเขาเป็นห่วง ทุกคนก็เดือดร้อนหมด จะบอกว่าไม่เกี่ยวกับคนอื่นนะไม่ได้ อันนี้ก็จะเป็นเคสคล้ายๆกัน ฉะนั้นเวลาเราทำอะไรอะ ถ้าเราคิดอย่าง ถี่ถ้วนถ้วนถี่อะ มันมี impact นะ มันมี impact กับคนรอบข้างจริงๆ ทั้งสองทางเลย ทางที่ดีแล้วก็ทางไม่ดี เวลาเราทำดีอะ คนก็จะสรรเสริญครอบครัวเราใช่ไหม เขาก็จะต้องแบบ พ่อแม่เลี้ยงมายังไงนะ ลูกถึงได้แบบดีเก่งอย่างนี้ แต่ในขณะเดียวกันถ้ามันพลิกไปอีกด้านหนึ่งอะ เขาก็คงจะแบบ เติบโตมาจากไหนเนาะ ทำไมถึงเป็นคนแบบนี้เห็นไหม เราทำผิดนะ แต่เขาก็จะโยงมาที่ครอบครัวหรือว่าคนที่อยู่รอบข้างเราเหมือนกันนะคะ แต่ไม่ต้องกังวลใจไป คุณฉลาดกว่านั้น คุณเก่งกว่านั้น คุณกำลังใจดีมากๆ กำลังใจดีเนี่ย ทั้งมาจากตัวคุณเอง แล้วเรามี พี่ไพ่บอกด้วยว่าคุณมีทีมคนดูแลที่คอย support คุณอย่างดีด้วยนะ สมมุติว่าถ้าวันใดวันหนึ่งคุณจะทำอะไรที่ไม่ดีอ่ะ มันจะมีเสียงกระซิบสองเสียงในหัวใช่ไหม ทำหรือไม่ทำดีวะ รับหรือไม่รับดีวะ เงินก้อนเนี้ยเขาให้มา แต่แบบ ไม่ดีนะ เอาไงดี เงินร้อน รับหรือไม่รับ เสียงแห่งความดีอ่ะ หรือว่าเสียงที่จะนำพาชีวิตคุณไปได้ดีอ่ะ จะชนะเสมอ <laughs> แม้ว่าจะแบบ ต่อสู้กันแบบสุดจิตสุดใจนะ แต่ท้ายที่สุดอ่ะ ความดีชนะตลอด เหมือนแบบ เทพเขาก็เทพคนดูแลคนปกป้องอะค่ะเขาก็ปกป้องคุณสุดชีวิตเหมือนกันแบบ อุตส่าห์ทำความดีมาตั้งขนาดนี้แล้วอะอย่ามาพ่ายแพ้เรื่องราวแค่นี้เลยคือเหมือนแบบ หนุนใจให้คุณเข้มแข็งให้คุณสามารถปฏิเสธเวลามีพลังงานที่ไม่ดีมี energy ที่ไม่ดีมีภาวะสุ่มเสี่ยงในชีวิตอะ คุณจะเอาตัวรอดปลอดภัยได้นะคะกำลังใจดีจิตวิญญาณแข็งแรงพอสมควรแล้วก็มีทีม สนับสนุนมีทีม support หรือว่าอย่างน้อยที่สุดเนี่ยถ้าไม่มีใครเลยคุณจะเป็นสุดยอดยอดสุด เพื่อนแท้ เป็นกัลยาณมิตรของตัวเองที่ดีมากนะ ประจวบกับอะไรรู้ไหมดูสิมันเหมือนเป็นสายเลี้ยงร้อยกันมาหมดเลยนะมีความกล้าหาญมีความฉลาด ทำให้ โลกก็เปลี่ยนไปในทิศทางที่ดีอย่างที่คุณต้องการหรือว่าอยากเห็นอยากเป็นจริงๆ คือ จิตตั้งต้นมันดีเนาะมันตั้งต้นด้วยความกล้าหาญน่ะความกล้าหาญที่จะมีชีวิตในทิศทางที่ดีบวกกับความฉลาดทางอารมณ์ความฉลาดในเรื่องของสติปัญญาเนาะมีดวงตาที่แบบเห็นชอบรู้ผิดชอบชั่วดีในชีวิตอะมันทำให้เหมือนกับ ชีวิตคุณก็มีแต่สิ่งที่ดีงาม มีสิ่งที่ดีงามฉะนั้นเวลาคุณมีออร่าที่แบบแข็งแรงขนาดนี้เราจะไม่แปลกใจเลยที่ ใครที่ผ่านมาแล้วเขารู้จักเอาแค่เรื่องนี้ก็ได้นะเรื่องความกล้าหาญน่ะ ลอง มีใครเขาอยู่ในเหตุการณ์นั้นน่ะอยู่กับคุณนะสมมุตินะ สมมุติอยู่ในบริษัทแล้วกันเนาะ อยู่ในบริษัทถ้ามีบริษัทคู่แข่งมาเสนอซื้อตัวคุณในราคาที่สูงกว่าอะไรอย่างเงี้ยแต่คุณก็รักบริษัทนี้มากรักเจ้านายมากเลยอะไรเงี้ยถ้าเป็นคนอื่นอ่ะก็ลาออกไปเงียบๆก็ได้ใช่ไหมแล้วก็ไปรับอีกที่หนึ่งที่แบบเงินเดือนดีกว่า แต่ว่าคุณยังรักบริษัทนี้แล้วก็เจ้านายเนี่ยก็ไม่ได้ทำอะไรผิดเลยเนาะคือแบบเจ้านายก็ดีแล้วก็เมตตากับคุณดีตลอด คุณก็ปฏิเสธ offer นั้นแล้วก็ยังทำงานที่เนี่ยต่อแต่เราจะบอกว่ามันจะเกิดเหตุการณ์ประมาณนี้คือคนที่เขาเห็นเหตุการณ์เนี้ยรู้เหตุการณ์เนี้ยจะไปบอกเจ้านายของคุณแล้วมันจะเป็นยังไงรู้ไหม คุณก็จะได้เงินในแบบที่บริษัทใหม่อ่ะเขามาเสนอให้คุณนะเหมือนเป็นความโชคดีสองเด้งเลยเนาะแต่คือเนี่ย เราอยากบอกให้เห็นถึง เหมือนอำนาจปาฏิหาริย์แห่งความดีอ่ะ มันตอบแทนคุณเหมือนกันนะคุณอาจจะไม่เห็นตรงนั้นนะแล้ววันนั้นคงคิดอยู่เหมือนกันโอ้โหที่ใหม่ให้มากกว่าที่เก่าต้องเท่าตัวนึงอะไรอย่างเงี้ยคงคิดเยอะนะ แต่ เหมือนถ้าคุณมองกลับไปบริษัทเนี้ยก็โหรับคุณตั้งแต่คุณยังไม่มีประสบการณ์อยู่กันมาตั้งนาน หัวหน้าก็ดูแลอย่างดี อะไรอะช่วยเหลือกันมาตลอดอะไรอย่างเงี้ยถ้าจะไปรับ งานอีกที่หนึ่งที่แบบให้มากกว่าเท่าตัวแล้วทิ้งที่นี่ไปที่นั่นเป็นยังไงก็ไม่รู้มันก็ยังไงไม่รู้แต่คือแบบมันคงจะเถียงกันอยู่พักใหญ่ในหัวเนาะการที่แบบเงินอีกตั้งเท่าหนึ่งอะไปไม่ไปดีแต่พอสุดท้ายเลือกความจงรักภักดีเนาะเลือกความกตัญญูอะความกตัญญูก็จะตอบแทนเหมือนกันนะคะก็จะเป็นอะไรลักษณะเนี้ยแล้ว เนี่ยเราลองคิดดูอะถ้าหัวหน้าเขารู้เขาจะประทับใจขนาดไหน ว่าแบบโอ้โห ลองคิดดูนะว่าแบบเรามีลูกน้องอะที่ บริษัทคู่แข่งมาขอซื้อตัวไปอะให้เงินเดือนเพิ่มอีกเท่านึงอะลูกน้องเรายังไม่ไปอะโคตรปลื้มใจเลยเนาะเป็นเจ้านายเจ้านายก็ปลื้มใจเป็นบริษัทเราก็ประทับใจเนาะประทับใจในความดีงามของพนักงานคนนี้ค่ะ และนี่ก็คือเหตุผลเนาะหรือว่าจะเป็นออร่าพิเศษที่แบบใครได้เจอคุณก็จะไม่มีทางลืมเลยเป็นแพ็กเกจที่แบบสวยมากๆนะคะเป็น ออร่าที่ สว่างและงดงามมากๆคู่ควรกับคนที่ดีอย่างคุณเลยนะคะ ดีใจแทนด้วยจริงๆขอบคุณที่รับฟังนะคะรับไว้เฉพาะสิ่งที่ทำให้คุณมีความสุขถ้าไม่ใช่ทิ้งไว้ตรงนี้ได้เลยค่ะ หวังว่าคงจะได้พบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะสุขกายสุขใจนะบาย